สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การไลฟ์สดนะครับ เรามาพบกันนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ เวลาประมาณหกโมงเย็นนะครับ เราพบกันนะครับ วันนี้สิงห์นำหนึ่งในเบญจภาคีเนื้อเหรียญนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ จังหวัดพิจิตร เป็นพิมพ์จอบเล็ก หลายท่าน สงสัยพระแท้ดูอย่างไร วันนี้ที่สิงห์นำมาเนี่ย พระองค์ที่จะนำมาทำการเรียนรู้ไปด้วยกันเนี่ยนะครับ เป็นพระที่พิมพ์เป็นสากลนิยม คมชัดลึก แม้กระทั่งเนื้อมวลสาร เนื้อโลหะผสมเขาเรียกว่าเนื้อสำริดเป็นแบบไหนพิมพ์เป็นแบบไหนเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาไขข้อสงสัยกันนะครับแล้วเรียนไปรู้ไปด้วยกันนะครับเรามาชี้ตำหนิจุดจ่ายสตังค์กันนะครับก่อนอื่นเราไปรู้ประวัติการจัดสร้างการศึกษาพระเนี่ยถ้าเรารู้ประวัติรู้วิธีการสร้างเราก็จะได้พระแท้เราต้องเรียนรู้นะครับแต่ถ้าเรายังดูไม่เป็นเนี่ยก็อันตรายสำหรับการศึกษาพระเครื่องนะครับเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับแล้วเพื่อนๆจะมีพระแท้นะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะครับ ครับ หลวงพ่อเงิน วัดบางคลานพิมพ์จอบเล็กที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับณตอนนี้เนี่ยวันนี้ที่สิงห์นำองค์นี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าพระหลวงพ่อเงินเนี่ยเพื่อนการเขาเรียกว่าพระหล่อโบราณการหล่อโบราณเนี่ย จะเขาเรียกว่าเนื้อสำริดบางท่านแต่เขาเรียกว่ากระแสเนื้อทองเหลือง ในชุดชุดนั้นหรือเบ้าเบ้านั้นเนี่ยสิงห์เคยพูดไปหลายครั้ง การหล่อพระโบราณเนี่ย จะต้องมีเขาเรียกว่าทองแดงบ้างเงินบ้างนาคบ้างโบราณนำมาชาวบ้านเนี่ยหรือคนที่มาร่วมบุญกับทางวัดเนี่ยหล่อรวมลงไปหรือโลหะพระบูชาเก่านะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในองค์ประกอบของสำริดเนี่ยนะครับก็จะมีทองเงินทองแดงโลหะอื่นๆที่ปนเข้ามาครับทีนี้เรามาดูเราจะรู้ได้อย่างไรเพื่อนๆถูกไหมครับว่า พระหล่อโบราณเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาเลยเพื่อนๆนะครับ ทองคำเนี่ยสนิมของทองคำเนี่ยเวลาออกเนี่ยเพื่อนทองคำนะครับผมจะอธิบายเพื่อนฟังว่าสนิมของทองคำเนี่ยเวลา ได้เวลา อายุของเขากระแสเนี่ยจะออกคราบแดงๆที่ผิว นะครับ เงินเนี่ยจะออกสนิมดำๆเทาๆเป็นเกล็ดหรือเป็นปื้นที่เราเรียกว่า สนิมตีนกานี่คือลักษณะของพระหล่อโบราณนะครับ นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆเพื่อนบอกว่าเบามากเสียงครับ ครับยินดีต้อนรับนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าบางครั้งสัญญาณก็ติดขัดบ้างนะครับ <laughs> แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวสิงแก้สัญญาณให้แป๊บหนึ่งนะครับ ครับได้ยินชัดไหมครับ ครับสวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับนะครับเดี๋ยวพูดดังนิดนึงแล้วกันก็กันนะครับ นะครับเราไปกันต่อเลยนะครับตกลงว่าสนิมนะครับสนิมของสนิมเงินเนี่ยจะออกดำๆ <coughs> เป็นเกล็ดๆนะครับทองแดงเนี่ยจะออกเป็นสนิมหยกหยกหมายถึงว่าเป็นออกเขียวอ่อนๆที่เคลือบอยู่เขาเรียกว่าทองแดงในสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติหรืออยู่ในดินหรืออยู่ในกุนะครับนี่คือลักษณะของเขาอยู่แล้วนะครับโดยที่เฉลี่ยออกมาเนี่ยเนื้อทองคำเนี่ยจะเกิดเงินประกายแพรวๆนะครับที่ทองเหลือง นี่คือลักษณะของพระหล่อโบราณเขาเรียกว่าเนื้อสำริดนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเพื่อนๆอย่างที่เราบอกกันว่าเนื้อทองแดงเนี่ยด้านนอกจะมีสนิมน้ำหมากเขาเรียกว่าเนื้อทองคำ ส่วนสีดำเนี่ยเขาเรียกสนิมตีนกานะครับ สีเขียวบางๆเขาเรียกว่าทองแดงที่ผสมลงไปเพราะฉะนั้นในพระหล่อโบราณเนี่ยเพื่อนอย่างที่เราบอกกันนะครับว่าจะมีลักษณะของการหล่อเนี่ยนะครับหลายลักษณะนะครับขึ้นอยู่กับลักษณะของเนื้อโลหะ นะครับของ ชนิดนั้นๆ ตอนที่ผสมลงไปเขาเรียกว่าตอนที่ใส่ลงไปในเบ้านะครับแต่ละเบ้าก็มีการเทแต่นี้เมื่อเรารู้ลักษณะของ เนื้อโลหะแล้วนะครับต่อไปเราไปดูวิธีการสร้างนะครับ วิธีการสร้างของพระหล่อโบราณเนี่ยเพื่อนสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพระองค์จริงกันนะครับเพื่อนๆจะได้มีความรู้กันว่าพระองค์จริงเนี่ยลักษณะเป็นแบบไหนแล้วลักษณะของการเข้าพิมพ์เป็นแบบไหนนะครับ ครับไปเราไปชมกันต่อนะครับ สิ่งที่เพื่อนเห็นอยู่เนี่ยนะครับนี่คือหลวงพ่อเงินพิมพ์ จอบเล็กนะครับเดี๋ยวผมจะให้ให้เพื่อนๆดูเนื้อโลหะก่อนเนื้อหลวงพ่อเงินเนี่ยเนื้อจะเป็นลักษณะแบบนี้เพื่อนเห็นไหมเนื้อจะออกเขาเรียกว่ามีคราบของสีแดง คราบของสนิมเขียวนะครับนี่คือลักษณะพระที่ไม่ได้ผ่านการใช้เดี๋ยวสิงห์จะนำออกจากกรอบให้พอดีอย่างที่บอกนะครับว่านี่คือเนื้อโลหะ ผสมเขาเรียกว่าเนื้อสำริดวันนี้สิงห์มีจอบใหญ่ให้ดูด้วยแต่จอบใหญ่เนี่ยเดี๋ยวเราจะไลฟ์เป็นรอบหน้านะครับเนี่ยนี่คือจอบใหญ่เห็นไหมครับเพื่อนๆดูเนื้อสิครับไม่ได้ต่างกันเลยเนื้อโลหะทั้งสองชนิดเห็นไหมครับ เพราะนี่คือพระแท้ที่ดูง่ายนะครับในการดูพระแท้เนี่ยอย่างอื่นเราก็ต้องแม่นพิมพ์ก่อนครับเดี๋ยวจอบใหญ่เนี่ยวันหลังสิงห์จะนำมาไลฟ์ให้ชมกันนะครับวันนี้เรามาชมจอบเล็กกันไปก่อน นำออกจากกรอบให้ก่อนนะครับเพื่อนนะ แป๊บหนึ่งครับเพื่อนๆ เราจะได้มีความรู้กันนะครับเราได้เข้าใจว่าวิธีการสร้างนะครับตอนนี้เรามาเรื่องของการการการสร้างและเพื่อนวิธีการหล่อละเขาเรียกว่าเป็นหุ่นเทียนเพื่อนพระหล่อโบราณเนี่ยเวลาเข้าพิมพ์เนี่ยเพื่อนนะครับทำแม่พิมพ์ออกมาเนี่ยหูเนี่ยนะครับเพื่อนอย่างที่เพื่อนเคยเห็นกันอย่างเนี้ย หูตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าหูปิงหูนี่ทำติดมาเลยนะครับแล้วเชื่อมแล้วม้วนเข้าไปเนี่ยแล้วใช้ความร้อนนี่กดลงไปเห็นไหมครับ เราจะเห็นส่วนเทียนที่ปิ้นขึ้นมาเพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะของการเข้าพิมพ์เป็นการเข้าพิมพ์จะมีรอยเขาเรียกว่ารอยเขอะรอยสลักรอยอะไรเยอะแยะเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันครับเราจะเห็นกัน ว่าหล่อยังไงหล่อโดยใช้เทชนวน เห็นไหม เทชนวนพอเทชนวนเสร็จแล้วก็ตัดชนวนออกแล้วก็ตะไบ นี่คือวิธีการนะครับเขาเรียกว่า หล่อโบราณนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับอย่างที่เราบอกกันนะครับว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าพระหล่อโบราณเนี่ยหล่อเป็นแบบไหนกันนะครับเมื่อเราเข้าใจเสร็จแล้วเนี่ยเราจะจะเข้าใจเรื่องพิมพ์ทรงนะครับตอนนี้เราไปดู รายละเอียดกันของ พิมพ์ทรงนะครับที่เป็นพระหล่อโบราณเพื่อนๆเดี๋ยวท้ายรายการเนี่ยสิงห์จะชี้ตำหนิให้ดูนะครับว่าตำหนิพระแท้เนี่ยจุดใจสตังของผมที่ผมดูประจำเลยของหลวงพ่อเงินเนี่ยเป็นแบบไหนกัน ลักษณะเนี่ยเพื่อนดูนะครับเราไล่ไปกันเลยนะ เพื่อนๆเห็นดวงตาไหม ดวงตาสองข้างเนี่ยดวงตาด้านซ้ายมือจะใหญ่ด้านขวา นี่เป็นลักษณะหนึ่งของพิมพ์ จอบเล็กแต่องค์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์จอบเล็กจอบเล็กนะครับแข้งตรง แข้งตรงเนี่ยจะมีลักษณะที่ไม่เหมือนใครเพื่อนนะครับแข้งตรงเนี่ยลักษณะอะไรที่ไม่เหมือนใครนะครับ ครับจะมีเอกลักษณ์นะครับที่ต่างกันเลยแข้งตรงเนี่ยนะครับ เพื่อนนะเราไปดูกันต่อนะแข้งตรงเนี่ยเพื่อนดูนะครับดูจีวรดีๆนะเพื่อนจีวรเนี่ยนะครับเดี๋ยวนะสิงวางไว้ดีกว่านะเพื่อนๆจะได้ถนัดกัน ผมคิดว่าน่าชัดนะครับ จีวรเพื่อนเห็นไหมครับจีวรเนี่ยจะมีเส้นสังกติเนี่ยเส้นเนี่ยนะครับแทงเข้าไปและจีวรเนี่ยจะเป็นธรรมชาตินะเหมือนจีวรจริงอ่ะเพื่อนคดเคี้ยวไม่เหมือนพิมพ์อื่นนะเพื่อนอีกสามพิมพ์เนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยนะลักษณะของจีวรนะครับลักษณะเส้นสายทุกอย่างเนี่ยมีความคมชัดลึก นะครับไปเราไปดูจุดต่อไปเลยนะครับจุดต่อไปเนี่ยลำแขนเพื่อนลำแขนด้านขวามือเนี่ยเพื่อนเห็นไหมครับเนี่ยลำแขนเนี่ยนะจะเป็นก้ามเป็นมัดและมีเนื้อเกินจุดๆๆๆนี่คือลักษณะของ พิมพ์ แข้งตรง นะครับจุดสำคัญต่อไปเราไปกันเลยนะเราดูกันเร็วๆเลยนะครับจุดสำคัญนะครับแข้งตรงเนี่ยเพื่อนเมื่อชายจีวรเป็นอย่างนี้แล้วเพื่อนดูมุมนี้นะครับจะมีก้อนเนื้อติ่งเล็กๆเป็นเนื้อเกินที่อยู่ตรงหัวไหล่ นี่เป็นลักษณะของ พิมพ์แข้งตรงนะครับแข้งตรงก็จะเป็นแข้งตรงออกมาเลยนะครับเนี่ยตรงออกมาทั้งสองข้างนะครับจีวรจะกดอย่างนี้นะครับทีนี้เราไปดูอะไรเพื่อนว่าพระหล่อโบราณที่เราจะเรียกว่าเป็นพระแท้เนี่ยนะครับ อย่างที่เราบอกกันนะครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยนะครับ ล่องเพื่อนๆดูนะครับตั้งแต่ล่องตรงหูด้านขวามือด้านซ้ายมือขององค์พระเนี่ยจะลึกเห็นไหมครับลึกลงไปนะครับ ลึกแล้วก็ขึ้นมาด้านนี้นะครับหัวไหล่ด้านนี้เพื่อดูดีๆนะครับจะมีเนื้อเกินเดี๋ยวตอนเข้ากล้องขยายสิงจะให้ดูอีกทีมีเนื้อเกินเชื่อมออกมานะครับแล้วลงมาติดแล้วก็ลงมาลึก สำคัญที่สุดเลยนะครับในพระแท้เนี่ยเพื่อนหัวเข่านะครับหัวเข่าด้านซ้าย ซ้ายมือขององค์พระเพื่อนจะลึกลงไปนะครับแล้วเป็นร่องแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ลงไปแล้วก็ลึกนะนี่คือลักษณะพอมาด้านขวามือเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าลงไปลึกแล้วขึ้น แล้วก็ลงไปในลึกเห็นไหม พระแท้เนี่ยเพื่อนอย่างไรต้องลึกนะครับเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยในในร่องเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมเนี่ย ร่องเนี่ยร่องหูเนี่ย ตรงเนี้ยลึกทั้งสองข้างเนี่ยลึกมากนะครับแม้กระทั่งตรงเศียรของท่านเนี่ย ในร่องเศียรเนี่ยเพื่อนเห็นไหมครับ เนี่ยมีความคมชัดลึก แล้วตรงเขาเรียกว่า เศียรของหลวงพ่อเนี่ยจะมีรอยเขาเรียกว่าเว้าลงไปหน่อยหนึ่ง เขาเรียกว่าเป็นหยักนี่เป็นลักษณะของแม่พิมพ์พิมพ์นี้นะครับแต่อีกสามพิมพ์ก็อาจจะมีนะครับแต่ว่าสำหรับพิมพ์นี้จะโดดเด่นมากนะครับจุดสำคัญเดี๋ยวที่เราบอกกันนะครับว่าเห็นไหมจีวร จะหักเข้าไป ชายจีวรเนี่ยจะหนีเส้นสังกติเนี่ยสังกติเส้นนี้ก็หักเข้าไปก็ชายจีวรก็จะเว้าเห็นไหมครับตรงนี้ก็จะเว้า นะครับมีเนื้อเกินตรงนี้ นะครับแล้วในเศียรหลวงพ่อจะมีเส้นเว้าลงไปนะครับความลึกของมิติเนี่ยลึกนะครับ สิ่งนะครับที่สำคัญเลยเพื่อนนะครับ พระหล่อโบราณเนี่ยตรงนี้เพื่อนอาจจะไม่เห็นที่เราเรียกว่าพอเราเข้าพิมพ์เนี่ยเข้าพิมพ์เนี่ยเกิดจากหุ่นเทียนเนี่ยก็จะมี การทำไปหลายๆรอบหลายๆรอบหลายๆรอบโดยกลับมาใช้ใหม่มีเม็ดกรวดเม็ดทรายติดเพราะฉะนั้นเวลามีเม็ดกรวดเม็ดทรายเนี่ยลงไปติดเนี่ยเพื่อนเราจะทำอย่างไรเพื่อนนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเวลาหล่อออกมาแล้วเนี่ยเราจะเห็นเม็ดกรวดเม็ดทรายเป็นเขาเรียกว่าที่เรียกกันว่าขี้เบ้าเพื่อนนะครับเดี๋ยวตอนเข้ากล้องขยายเนี่ยเม็ดดำๆที่เพื่อนเห็นอยู่หน้าจอนะครับเนี่ย เต็มองค์อย่างนี้จะเห็นง่ายทั้งองค์เลยบางองค์ก็จะไม่มีเยอะแต่ตรงนี้ก็จะเห็นชัดตรงหู นะครับเพื่อนเนี่ย เห็นไหมครับตรงเนี้ยขี้เบ้าเห็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวผมเข้ากล้องขยายตัวให้ดีกว่าแล้วเพื่อนจะเห็นชัดเจนนะครับลักษณะก็จะมีการเมื่อหล่อเสร็จก็มีการเก็บตะไบ คราบพวกนี้เพื่อนเนี่ยเส้นอย่างพวกนี้นะครับเนี่ย รอยสลักเนี่ยเขาเรียกว่ารอยเนื้อจากการเข้าแม่พิมพ์เป็นธรรมชาติที่ดูง่ายนะครับไม่มีเนี่ยอันตรายนะครับต้องมีเกือบทุกองค์ในการเข้าเพราะเข้าเบ้าแม่พิมพ์เนี่ยจะต้องมีรอยพวกนี้เกิดขึ้น เนี่ย รอยพวกนี้องค์เนี่ยเห็นไหมมีความลึกมีการเข้าพิมพ์เนื้อเกินต่างๆจุดต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นในแม่พิมพ์นะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ ต้องมีในพระหล่อโบราณสิ่งสำคัญที่สุดคืออะไรเพื่อน เขาเรียกว่าขี้เบ้าหรือเม็ดกรวดเม็ดทรายรอยต่างๆร่องต่างๆที่เราเกิดขึ้นเนี่ยบนองค์พระเห็นไหมครับ จุดดำๆต่างๆเนี่ยนี่คือลักษณะของแม่พิมพ์ ไปเดี๋ยวผมเข้ากล้องอีกตัวให้เพื่อนดูนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นกันว่า เห็นกันชัดๆขยายกันแบบว่าเอาวันนี้เอาให้ทะลุปุโป่งเลยให้เพื่อนดูหลวงพ่อเงินบางคลานเป็นและเดี๋ยวตอนหลังเนี่ยผมจะชี้ตำหนิจุดต่างๆเลยว่า ของปลอมไม่ใช่แบบนี้นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดู โลหะก่อนอ่ะ กันชัดๆเลยนะเพื่อนนะเพื่อนดูนะ สีน้ำตาลที่เพื่อนเห็นไหมครับสีน้ำตาลที่เพื่อนเห็นนั่นเองที่ผมเมื่อกี้ผมพูดไปตอนต้นว่านี่คือโลหะที่กลับสภาพมีส่วนของผสมของทองเยอะก็จะกลับเป็นสีแดงเลือดๆนะครับไม่ได้แดงสดนะอย่างที่เราบอกกันนะครับว่าสีแดงเนี่ยต้องออกแดงเหมือนยังไง คราบแดงๆเหมือนน้ำหมากนะครับภาพสดใหม่ๆก็อันตรายสีเขียวที่เกิดขึ้นนะครับนั่นคือของโลหะของทองแดง เขาเรียกว่าสนิมที่เป็นธรรมชาติเขาเรียกว่าปฏิกิริยานะครับสิ่งที่สำคัญที่ผมบอกเพื่อนเนี่ยในหูเนี่ยเห็นไหมครับในร่องหูเนี่ยจะมีความคมชัดลึก ต้องลึกเลยนะครับด้านเนี่ยในอ่ะเรามาดูตรงเขาเรียกว่าศีรษะของท่านเห็นไหมครับจะมีส่วนเขาเรียกว่าเว้าลงไปหน่อยตรงนี้ ยุบลงไป นี่คือ ลักษณะของแม่พิมพ์นะครับเราไปดูจุดนี้จุดหัวไหล่เมื่อกี้ที่สิงห์บอกกันว่าเห็นไหมครับจะมีเนื้อเกิน อ่านะครับ ชายจีวรเห็นไหมครับมีความคม ชัด ลึก เนี่ย มาจีวรแต่ละเส้นเพื่อนดูดิเนี่ยคมมากครับแล้วเส้นนี้เห็นไหมครับจะวิ่งเข้าไปเส้นถ้าจับจากข้างบนเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองจะวิ่งทะลุไปแล้วจีวรจะหักหลบ นี่เป็นลักษณะของแม่พิมพ์เลยนะเพื่อนตั้งใจดูนะครับเพื่อนท่านไหนที่ยังไม่มีพระแท้นะครับแล้วเพื่อนจะเข้าใจนะครับสำหรับด้านขวามือเนื้อตรงแขนเพื่อนเห็นไหมครับจะเป็นจ้ำเป็นก้อนๆเป็นมัดเห็นอย่างเพื่อนและมีความลึกมิตินะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูตรงหัวไหล่ด้านซ้ายมือนิดนึงที่เราบอกว่าจะมีเนื้อเหมือนเนื้อติ่งเชื่อม ครับเนี่ย จะมีติ่งเชื่อมเห็นไหมครับเชื่อม เชื่อมเข้าไปเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของแม่พิมพ์ ลักษณะของเนื้อเห็นไหมครับสิ่งที่เพื่อนเห็นอยู่เนี่ย รูสการูพุนอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะขยายให้เพื่อนดู เนี่ยเขาเรียกว่าคราบขี้เบ้าเพื่อน บางตำแหน่งเม็ดทรายก็หลุดไปก็เป็นร่องลึกเป็นสีดำบางตำแหน่งก็ฝังอยู่ข้างในบางตำแหน่งเราก็จะเห็นรูรูนี่เพื่อนครับที่เราขยายให้เนี่ยครับรูรูต่างๆเนี่ยที่ดึงอยู่หน้าจอเนี่ยครับเนี่ยตรงหัวไหล่เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยเม็ดก้อนกรวดก้อนทรายนะครับที่ฝังอยู่ในเนื้อเนื้อของพระหล่อโบราณหลวงพ่อเงินบางคลานต้องมีเลยนะเพื่อนด้านหลังเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งมีบ้างเล็กน้อยก็ได้ไม่มีก็ได้จริงๆแล้วมันอยู่ที่ตอนเข้าสายแต่ส่วนมากจะต้องมีเห็นไหมครับจุดๆๆๆเนี่ย นี่คือคราบขี้เบ้าที่ดูได้แล้วเนื้อเนี่ยกระแสโลหะที่ผมบอกมาครับเหลืองอมเขียวเนี่ยคำว่าเหลืองอมเขียวเนี่ยสีเหลืองสีแดงผสมกันโบราณเนี่ยเขาถึงเรียกว่าเหลืองอมเขียว ก็เลยโดนส่วนผสมลงไปมันเป็นกฎธรรมชาติเลยครับทองแดงเงินทองนะครับเพราะฉะนั้นในประกายในองค์ของท่านนี่ก็จะมีประกายเนื้อของทองเหลืองมีประกายเงาๆวับวับวับนะครับหูเราไปดูส่วนหูปิงกัน เห็นไหมครับนี่คือธรรมชาติหูเนี่ยเวลาโค้งเข้าไปแล้วม้วนเข้าไปเสร็จ แล้วก็เขาเรียกเอาความร้อนจี้ตรงนี้พอจี้มันก็จะยุบลงไปส่วนตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เกิน ก็เข้าแม่พิมพ์สลักที่เราบอกกันว่าส่วนเนื้อเกินที่อยากอยากอยากที่เราเห็นกันเมื่อกี้เนี่ยนี่คือเป็นส่วนการเข้าของแม่พิมพ์เลยเป็นธรรมชาติเลยนะครับที่ดูง่ายแต่นี่เราไปดูด้านข้างกัน เห็นไหมครับ หูปิงเนี่ยเพื่อนธรรมชาติคือดัดแล้วโค้งเข้าไปไม่ใช่กลมบล็อกล่างในกลมบล็อกเลยไม่ได้นะเพื่อนเสร็จเลยนะเพื่อนด้านหน้าเราดูส่วนที่หูปิงนี่สลักเห็นไหมเนื้อส่วนที่เกิน นี่คือธรรมชาติที่เราเห็นได้ชัดเจนนะครับเนี่ยตรงเนี้ย เป็นจุดที่ดูง่ายมากเพื่อนๆในธรรมชาติในพระแท้นะครับเราไปดูอีกจุดหนึ่งรอยตะไบเห็นไหมครับรอยตะไบจะหยาบอ่าตรงนี้นะเราจะเห็นชัดเจนนี่ คราบขี้เบ้าชัดๆกันเลยนะเพื่อนๆผมขยายให้เพื่อนดูเห็นไหมครับเนี่ยตรงหู นี่คือจุดที่เราบ่งบอกว่าพระหล่อโบราณเนี่ยต้องมีเนี่ยคราบขี้เบ้าที่ฝังอยู่นะครับและเนื้อของโลหะไหมครับสีแดงๆฮะเลือดๆนะนั่นคือคราบของโลหะที่เปลี่ยนสภาพนะครับ ตามกาลเวลาต่างๆนะครับจึงทำให้เราเห็นว่าพระแท้เนี่ยดูง่ายนะครับ อย่างว่าอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปนะครับว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ย นี่คือธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะครับทีนี้ เดี๋ยวเรากลับไป หน้าจอกัน ครับสวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับนะครับแล้วเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เพื่อนๆดูดีนะครับจุดที่ผมใช้ประจำเลยนะครับใช้ในการดูเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับ เพื่อนๆดูนะขอบของเหรียญหลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับขอบเนี่ยมองแล้วจะคมนะครับแต่จริงๆขอบเนี่ยจะเป็นองศาสี่สิบห้านะครับด้านนี้จะตรงครับแล้วด้านในเนี่ยจะตัดเฉียงสี่สิบห้าลงไปนะครับเขาเรียกว่าเฉียงสี่สิบห้า เห็นไหมเพื่อนเนี่ยผมจะให้เพื่อนดูกันชัดๆนะครับเนี่ยคือเฉียงลงไปนะครับทั้งสองข้าง เขาเรียกว่าเวลาขึ้นมาแล้วตัดเฉียงลงไปจะไม่กลมนะครับแล้วจะมีความลึกคมเพราะองศาของท่านเนี่ยในการตัดเนี่ยตัดลงไปสี่สิบห้าตัดลงไป จะมีความลึกมีความคมเห็นไหมครับเนี่ยทั้งทุกมุมนะครับทำให้เราเห็นว่า พระหล่อโบราณเนี่ย จะต้องมีลักษณะที่เอียงองศาผมใช้ดูตรงนี้เป็นหลักจุดหนึ่งเลยครับเมื่อจากเวลาดูพิมพ์ได้เห็นไหมครับเนี่ยจะเอียงท่าลงไปเอียงไป ถ้าของที่ถอดทำไม่ได้เพื่อนครับพระที่ถอดขึ้นมาเนี่ยจะไม่สามารถทำอย่างนี้ได้นะครับนี่คือเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์จอบเล็กนะครับพิมพ์แข้งตรงครับอย่างที่เราบอกกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยสิงห์ก็นำ มาให้ชมกันนะครับว่าพระแท้เนี่ยดูอย่างไรนะครับนี่คือเหรียญหลวงพ่อเงินพิมพ์จอบเล็กนะครับเป็นพิมพ์แข้งตรงนะครับเป็นพระแท้ที่ดูง่ายนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับในการศึกษานะครับในการเรียนรู้นะครับแล้วช่องทางตอนนี้นะครับสิงห์มีช่องทางที่เขาเรียกว่า เปิดใหม่ช่องทางก็อาจจะเปิดมานานแล้วแต่ไม่เพิ่งโปรโมทเพิ่งบอกเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามท่านไหนที่เล่น TikTok นะครับเข้าไปพิมพ์สิงห์สุพรรณหนึ่งห้ากดนะครับติดตามนะครับสิงห์จะมีคลิปดีๆลงตรงนั้นด้วยนะครับมีทั้งช่องทาง Facebook YouTube นะครับแล้วช่องทาง ไลน์ ช่องทาง TikTok นะครับสำหรับวันนี้อย่างที่เราบอกกันนะครับว่า ในการศึกษาพระเครื่องนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับท่านไหนเนี่ย เขาเรียกว่าเชื่อแนวทางของสิงห์นะครับก็เรียนรู้ก็ไปด้วยกันนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามกันในช่องทางของเขาเรียกว่า YouTube นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องทางของ TikTok นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ อ๋อมีพิมพ์อะไรบ้างนะครับเพื่อนๆถามมานะครับหลวงพ่อเงินบางคลานพิมพ์จอบเล็กนะครับมีพิมพ์แข้งตรงแข้งติกแข้งกระดกนะครับ แล้วก็เท้ากระดกนะครับแล้วก็พิมพ์ตาขีดมีหมดสี่พิมพ์ลองศึกษาในอินเทอร์เน็ตดูนะครับแต่วันนี้ที่สิงห์นำมาไลฟ์สดนะครับเป็นพิมพ์แข้งตรงเพราะฉะนั้นเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับแล้วเพื่อนๆจะมีพระแท้นะครับวันนี้สวัสดีครับแล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ